โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพย์ออฟเลื่อนชั้นรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับนัดแรกเสมอมา 0-0 ที่บ้านของเวสต์บรอมวิชโอกาสยังเปิดกว้างนะครับเซาแธมป์ตันของรัสเซลมาตินกุนซือครับก็เตรียมใส่ผู้เล่นแกนหลักนะครับยานเบนาเรกคุมเกมรับตรงกลางมีบินดาวเนสวิลเลียมสมอลโบนะครับโจอาริโบกองหน้าอดัมอาร์มสตองเซโกมาร่านะครับไหนจะมีตัวอย่างด้านเฟรเซอร์กับดาวิดบลูกก็พร้อมเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนของคาร์ลอสคาเบรันกุนซือนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างคายบาร์ลี่คุมเกมรับตรงกลางอเล็กซ์มอวัตโอเดโยลุสลูนะครับแนวรุกนำโดยเกรดี้เดียนการหน้ามิกกี้จอห์นสันโทมัสอาซานเต้นะครับแล้วก็มีเจดวันเลสก็เป็นตัวสอดแทรกได้เหมือนกันครับเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 นัดเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะไปกลับนะครับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 2-0 แน่นอนก่อนเกมเขามองเซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อนะครับจริงๆจะว่าไปเนี่ยภาพรวมฤดูกาลนี้เซาท์แฮมป์ตันดีกว่านะครับนี่เป็นรอบรองนัด 2 ครับนั่นหมายความว่าใครชนะจะเข้าไปชิงลุ้นเลื่อนชั้นเป็นทีมสุดท้ายนะครับดูแล้วเนี่ยเล่นในเซนต์แมรี่ครับเซาท์แฮมป์ตันมีดีแน่นอนนะครับทีมนักบุญตัวผู้เล่นยังดูดีกว่าเวสต์บอมพอสมควรนะครับวัดใจเซาท์แฮมป์ตันจะเบียดชนะได้ใน 90 นาทีเพื่อเข้าชิงนะครับให้เชียร์เซาท์แฮมป์ตันเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดี